สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Toyota Soluna นะครับผม คันนี้ราคา 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมอึดทนเลยนะครับ เครื่องเดิมๆระบบไฟฟ้านะครับ รถขับดีนะครับ นุ่มนวลช่วงล่างดี เครื่องก็ยังดีอยู่เลยนะครับผมสมบูรณ์ขับง่ายนะครับ ทุกระบบยังสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ เจ้าของขายเองด้วยนะครับ Soluna คันนี้ผมสนใจก็สามารถต่อรองกันได้นะครับ เอกสารครบโอนเลยนะผม รถหน้าเดิมหลังเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีล้อแม็กวิทยุนะครับผมมีครบๆนะครับขับทางไกลได้สบายครับผม ผมยังใช้มันขับต่างจังหวัดได้นะครับ ราคาสมเหตุสมผลนะครับ เอกสารชัดเจน เป็นรถบ้าน 100% เลยนะครับคันนี้เจ้าของขายเองครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับผมท่านใดจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูแล้วก็ติดต่อถึงเจ้าของได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่นายหน้านะครับ มีดิฟฟี่ให้ด้วยนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้านะครับ คู่หน้า คู่หลังเป็นหน้าต่างมือหมุนนะครับ ผมรีวิวดูกันรอบๆนะครับสียังสวยงามๆครับก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ